ร้อนขึ้นอีก ยูเอ็นเตือนประชากรโลกเตรียมรับมือเอลนีโญรอบใหม่ องค์การอุตุนิยมวิทยาโลกหรือ ดับเบิลยู เอ็ม โอ ซึ่งเป็นองค์กรหนึ่งของสหประชาชาติเปิดเผยว่า ดับเบิลยู เอ็ม โอ ประมาณการว่ามีโอกาสร้อยละ หกสิบ ที่จะเกิดปรากฏการณ์เอลนีโญภายในสิ้นเดือนกรกฎาคม และมีโอกาสร้อยละ แปดสิบ ที่จะเกิดเอลนีโญภายในสิ้นเดือนกันยายน ซึ่งเอลนีโญเป็นรูปแบบสภาพภูมิอากาศที่มักจะเกี่ยวข้องกับการที่อุณหภูมิอากาศปรับตัวสูงขึ้นทั่วโลก รวมถึงความแห้งแล้งที่จะเกิดขึ้นในพื้นที่บางส่วนของโลก และเกิดฝนตกหนักในพื้นที่ส่วนอื่นของโลก โดยเอลนีโญเกิดขึ้นครั้งล่าสุดในปี สองพันสิบแปด ถึง สองพันสิบเก้า นับตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบ เป็นต้นมา โลกเผชิญกับสภาวะอากาศที่เป็นผลมาจากปรากฏการณ์ลานีญา เป็นระยะเวลายาวนานและสิ้นสุดไปเมื่อต้นปีที่ผ่านมา ทำให้ภูมิอากาศมีสภาพเป็นกลาง อย่างไรก็ตามสหประชาชาติกล่าวว่าในช่วง แปด ปีที่ผ่านมา อุณหภูมิโลกสูงขึ้นเป็นประวัติการณ์ และการเกิดเอลนีโญจะทำให้อุณหภูมิโลกปรับตัวเพิ่มขึ้นอีก และอาจจะสูงทำลายสถิติก็เป็นไปได้